ดงคดีอะไรฟอกเงินไปฉ้อโกงอะไรต่างๆทั้งๆตัวเองเป็นถึงข้าราชการ ซี เจ็ด นะ ยังโดนนะครับไอ้พวกนั้นก็ปลอมเป็นตำรวจปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ ก็หลอกไปเนี่ยพาไปรีสอร์ทกว่าตำรวจจะไปจับ เออเราก็ไม่เข้าใจทำไมคนเรามันเชื่อกันง่ายนะ นะพี่เดพูดทุกวันไม่ค่อยมีใครเชื่อ นะครับเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อง่าย นะวันๆก็มีคนโทรมาเป็นตำรวจก็บอกว่าเนี่ยคุณมีคดีฟอกเงินนะคุณไม่ได้จ่ายภาษีนะ ก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วเราจะไปกลัวทำไมแล้วก็ยอมเดินทางไปหาเขาเสียเงินเสียทองคุณป้าวันหนึ่งก่อนวันก่อนก็อายุแปดสิบห้าก็โดนเสียเงินไปสองล้านโชคดีทั้งตำรวจทั้ง เจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ธนาคารช่วยกันได้นะครับ ตำรวจก็เหนื่อยนะครับแต่ละโรงพักเนี่ยวันๆดูข่าวมีแต่เรื่องมิจฉาชีพหลอกนะ นะครับนะก็อย่ารับโทรศัพท์เลยแปลกๆนะตั้งในโปรแกรมฮูคอลเนี่ยเหมือนผมเนี่ย โทรมาปุ๊บมันจะบอกเลยอ้าวมิจฉาชีพ นะเอ่อไม่ใช่มิตรชัยบัญชานะมิจฉาชีพ นะครับอย่างเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะจะไปหวังใครพึ่ง นะรัฐบาลจะไปตัดไฟพม่า นะเอ่อพม่าก็ไปเอาจากลาวต่อพอลาวไม่ให้ตอนนี้ลาวก็เริ่มลดการส่งไฟแล้วเห็นได้ข่าวตะกี้ดูข่าวบอกเอ่อพม่าไอ้พวกนั้นก็บอกว่าจะสร้างโรงไฟฟ้าเองแล้ว เพราะนั้นเราจะไปหวังพึ่งรัฐบาลพึ่งการตัดไฟไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเองจริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับจริงไหมครับใครเห็นด้วยกับอาจารย์เดย์ก็ช่วยพิมพ์ด้วยไม่ใช่ดูเฉยๆนะ นะครับพิมพ์กันมา เราต้องพึ่งพาตัวเอง พระพุทธเจ้าท่านสอนนะครับอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยอย่างพี่เดย์เนี่ยวันๆไม่คิดพึ่งใครพึ่งตัวเอง นะครับพึ่งตัวเองเราอย่าไปคิดจะพึ่งใครยืนบนบนขาของเราเองจริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นด้วยกับอาจารย์เดย์ก็ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะพิมพ์แล้วก็แชร์ไม่ใช่ไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยกราบขอบพระคุณนะ เราต้องกระตุ้นกันตลอดเวลา นะครับ เออนะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับตอนนี้ก็ตัดไฟแล้ว นะพม่าก็บอกเดี๋ยวอะไรเห็นได้ข่าวจะมีคนประท้วงประท้วงอะไรต่างๆนะลาวมันก็ไปเอาลาวเอาไฟจากลาว ลาวก็ดูแล้วตอนนี้ก็เฮ้ย กูจะกลายเป็นพวกที่สนับสนุนมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ลดกำลังผลิตแล้วอ่ะมันก็บอกว่าจะปั่นไฟเองพอปั่นไฟไม่ไหวตอนนี้มันเริ่มมืดแล้ว แถวแถวเมียนมาเนี่ยใกล้ๆชายแดนแม่สอด มันก็จะสร้างโรงไฟฟ้ามันเองแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาเรื่องตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมันเนี่ย มันก็อาจได้แค่ระดับหนึ่งเราต้องป้องกันตัวเราเองจริงไหมครับพี่น้องครับอย่าไปหลงเชื่อครับเข้ามารายการจานเดนะครับ พูดทุกวันมิจฉาชีพอย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนง่ายอย่าอะไรต่างๆนะนะเอ่อผมพูดทุกวันก็คาดหวังว่า เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์นั้นก็อย่าไปตกเป็นทาสของมัน นะครับเรื่องนี้สำคัญครับคุณพัฒบอกฟังไลฟ์สดพี่เดแล้วนะครับเหมือนดูข่าวทุกช่องอ๋อขอบคุณมากครับผมก็เช้าๆก็ไปดูทุกช่องมาหมดอ่ะ ดูสรยุทธ์ดูหนุ่มกรรชัยดู ช่องอมรินทร์ดู ช่องอะไรต่างๆทุกช่องอ่ะ พี พี ที วี ช่องไทย พี บี เอส เนชั่นนะครับช่องวันทุกอย่างอ่ะ นะครับนะก็ดูดูมาแล้วก็รวบรวมมาแล้วก็ดูให้อันไหนมันเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์วะ นะครับนะจุกรูนะครับนะคุณกิติชัยบอกเชื่ออาจารย์เดไม่เสียรู้ถูกต้องครับเราเตือนกันทุกวันครับ นะครับดูทุกวันนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ตัดคงตัดคลิปไปเผยแพร่กันนะครับ อ่านะครับ เอ้าจบไปแล้วเรื่องหนึ่งที่ดังต่อมาก็มาเรื่องของปูอัดสสชื่อดังนะครับ ปูอัดเนี่ยตอนนี้กำลังโดนด่าโดนประนาม หนักเลย นะครับเนื่องจากเป็นหนึ่งเป็นสสสองถูกกล่าวหาว่า กระทำความผิดเกี่ยวกับมาตราสองร้อยเจ็ดสิบหกก็คือความผิดเกี่ยวกับทางเพศ ความผิดพวกนี้ก็พูดมากไม่ได้ TikTok เขาไม่ชอบนะฮะ นะครับก็คือโดนกล่าวหาก็ก็คือความผิดทางเพศมาตราใช้คำว่ามาตราสองร้อยเจ็ดสิบหกแล้วกันนะ มันเดี๋ยวมันก็เตือนผมอีกอะ เดี๋ยว TikTok ก็เตือนผมเอาเป็นว่ามาตราสองร้อยเจ็ดสิบหกก็เป็นที่รู้กันความผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศแล้วกันนะเอาสองร้อยเจ็ดสิบหกนะ กฎหมายอาญา โดยกล่าวหาว่า ไปนั่งดื่มนั่งกินกับผู้เสียหายที่เป็นสาวชาวไต้หวันนักท่องเที่ยว ข้อแรกนะไปนั่งดื่มนั่งกินกันแล้วก็ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปทำอีท่าไหนไม่รู้ก็เดินไปด้วยกันกับผู้หญิงสองคนแล้วก็ไปที่รีสอร์ทหรือโฮสเทล นะตามรายงานรานข่าวนะรีสอร์ทหรือโฮสเทลหลังจากนั้นก็พาไปขึ้นห้อง พอขึ้นห้องแล้วในห้องก็จะมีผู้หญิงอยู่สองคนผู้เสียหายหนึ่งคนอีกผู้แล้วก็เพื่อนผู้เสียหายหนึ่งคน หลังจากนั้นตามที่ผมติดตามข่าวเขากล่าวหาว่าผู้ต้องหารายนี้คือคือคือท่านสสภูอัดเนี่ย ได้ทำการนะเกี่ยวกับทำการประทุษร้าย นะครับล่วงละเมิดนะครับล่วงละเมิดเขา จน สำเร็จสำเร็จอะไรก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะสำเร็จอะไรในห้องนะฮะนะครับโดยที่เขาเนี่ยเมาแล้วไม่รู้สึกตัว ไม่สามารถขัดขืนได้เขาก็เลยไปแจ้งความในวันรุ่งขึ้น ตามที่ผมติดตามข่าวหลายๆช่องนะวันรุ่งขึ้นก็ไปแจ้งความว่า มีเป็นการล่วงละเมิดตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบหก นะเวลาพูดอะไรมันต้องระวังมันจะตัดอยู่เรื่อยเขาเตือนห้ามพูดเรื่องคดีประเภทนี้ ก็ไปแจ้งความแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปตรวจร่างกายนะครับแล้วก็เอาพยานก็เพื่อนที่ไปด้วยกัน กินเหล้ากินอะไรเมาด้วยกันก็ไปให้การแล้วก็ชี้ที่เกิดเหตุไปที่โรงแรมดังกล่าวซึ่งโรงแรมดังกล่าวก็อ้างว่า วงจรปิดเสียหมดในช่วงเกิดเหตุก็ไม่มีกล้องวงจรปิด หลังจากนั้นก็ตำรวจสภ.เมืองก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ขอออกหมายจับ ตามที่ผมติดตามข่าวนะปัจจุบันศาลก็ออกหมายจับแล้ว นะครับแล้วก็ทางโรงพักก็มีหนังสือมาถึง ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าจะขอเอาตัวปูอัดเนี่ยไปดำเนินคดีเพราะว่าอยู่ในระหว่างสมัยประชุมซึ่งน่าจะหมดสมัยประชุมเท่าที่ผมติดตามข่าวประมาณเดือนเมษายนนะทางสภายังไม่ได้ส่งตัวไปก็ต้องเอาเข้าที่ประชุมสภาว่าจะมีมติให้ส่งตัวปูอัดหรือไม่ นะครับนะซึ่งตอนนี้ปูอัดก็โดนด่ายับ นะครับเพราะว่าปูอัดสมัยอยู่พรรคก้าวไกลก็เคยโดนคดีถูกกล่าวหาเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับเรื่อง นะล่วงละเมิด ผู้เสียหายสามคนซึ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงเป็นอะไรต่างๆสมัยอยู่เขตจอมทองตอนนั้นก็ ขอโทษขอโพยประชาชนแล้วก็โดนขับออกจากพรรคแล้วก็ไปอยู่พรรคใหม่ถ้าจำไม่ผิดชื่อไทยก้าวหน้าหรืออะไรเนี่ย ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีเรื่องมาสองครั้งเนี่ยกระแสสังคมเนี่ยก็กระหน่ำ summer sale นะครับเพราะว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม นะครับนะครับก็โดนหนักนะ นะครับแหล่งข่าวที่ผมได้ทราบมาก็คือปูอัดก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำ นะครับนะซึ่งหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญในชั้นนี้ก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวอาจารย์เดชจะเล่าให้ฟังเรื่องคดีเกี่ยวกับมาตราสองเจ็ดหกเนี่ยนะ ว่ามันเป็นยังไงคดีเกี่ยวกับเรื่องการล่วงละเมิดเนี่ยนะครับ คือนะครับคดีปูอัดเนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาตกอยู่ในฐานะผู้ต้องหาคือโดนแจ้งความแล้วศาลออกหมายจับ นะครับคือตกเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้ว ข้อสอง เอ่อการที่เขาออกหมายจับเนี่ยแสดงว่าต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรน่าเชื่อว่าได้กระทำความผิด นะครับคือคดีมีมูลเอางี้แล้วกันศาลจึงออกหมายจับ ประเด็นที่สามอยากจะให้ความรู้คดีปูอัด เนื่องจากคดีนี้มีเขาเรียกว่าเป็นคดีอาญาร้ายแรงมีโทษขั้นต่ำสี่ปีสูงสุดยี่สิบปี ตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบหก ดังนั้นเนี่ย การที่ศาลออกการที่ตำรวจไม่ออกหมายเรียกและไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับจึงเป็นไปตามกฎหมาย นะครับส่วนที่สสปูอัดบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ส่งหมายเรียกมาหาข้าก่อนอะไรต่างอันนี้เป็นอาจจะเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อน หรืออาจจะได้รับคำแนะนำที่อาจจะไม่ถูกต้อง นะครับการที่แกให้สัมภาษณ์ทำนองนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการเป็นการเอ่อเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพราะเพราะเท่าที่ทราบปูอัดไม่ได้จบกฎหมายอาจจะมีที่ปรึกษากฎหมายบอกเฮ้ยเอ็งก็พูดแบบนั้นแบบนี้ไปมันไม่ใช่ นะครับคดีมาตราสองเจ็ดหกมีโทษจำคุกยี่สิบปีมันเกินสามปีขั้นต่ำยังสี่ปีเลยเพราะนั้นก็สามารถออกหมายจับได้เลย เพราะฉะนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของ ปูอัด นะครับและนี้พี่เดก็จะให้ความรู้กันนะส่วนใครผิดใครถูกก็รอศาลตัดสิน คราวนี้คุณปูอัดแกบอกแกก็แกแกก็บอกว่าเออตอนนี้มีหมายจับแล้วแกยังไม่รู้เลย นะผู้เสียหายเป็นใครใครมากล่าวหาว่าอ่าแกทำผิดอะไรต่างๆนะครับ ก็อยากจะฝากไปยังคุณปูอัดนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าอ่าคุณโดนข้อหาอะไรบ้างเรื่องราวเป็นยังไงพฤติการในการกระทำความผิดต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาถ้าไม่เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาก็คงไม่มีใครเขาบอกหรอกว่าคุณโดนข้อหาอะไรพฤติการเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ นะ ในเมื่อคุณเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับนะครับมาถึงวันนี้แล้วคุณเป็นบุคคลสาธารณะ พอเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยความประพฤติส่วนตัวเนี่ยมันมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานเขาก็เรียกร้องให้สสปูอัดลาออก นะแต่ไม่หมดก็หึมโซเชียลเลยเนี่ยไถไปไถมาให้ลาออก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 นะ นะอ่านะครับเต็มไปหมดเลยนะทุกพรรคการเมืองก็ออกมารณรงค์นะมาคอนเอาแสดงจุดยืนให้ลาออก นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบทางการเมือง นะครับนะเรื่องความรับผิดชอบทางการเมืองก็แล้วแต่คนจะคิด สำนึกของแต่ละคนหรืออะไรต่างๆมันแล้วแต่มันไม่เหมือนกันวันนี้ ผมอยากจะ มาพูดถึงเรื่องข้อกฎหมายแต่ผมไม่ได้บอกว่าปูอัดผิดหรือถูก คดีมาตราสองเจ็ดหกเกี่ยวกับคดีล่วงละเมิด เกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังมันนะเราไปเทียบเคียงสองคดีที่ผ่านมา คดีแรกก็เป็นคดีของคุณสมรักจำได้ไหมอันนั้นก็คือพาเด็กอายุสิบเจ็ดเข้าโรงแรมนะครับอันนั้นศาลพิพากษาจำคุกไปสองปีเศษ นะครับจำได้นะ อันนั้นผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องตอนนั้นผมเป็นไปให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายกับคุณกันจอมพลังด้วยทางฝ่ายผู้เสียหาย อันนั้นศาลจำคุก เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดชจะให้ความรู้ว่าทำไมคดีของคุณสมรักโดนจำคุกเอาง่ายๆภาษาชาวบ้าน ไม่ต้องใช้ศัพท์แสงอะไรเยอะนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะ หนึ่งอายุไม่ถึงสิบแปดปีอันนี้เสร็จแล้วเริ่มต้นไม่รอดแล้วสอง ที่อ้างว่าสมยงสมยอมอะไรต่างๆฟังไม่ขึ้นเพราะเหตุผลง่ายๆสองสามประการหนึ่ง คำให้การของคุณสมรักซึ่งเป็นจำเลยเนี่ยไม่สอดคล้องกับพยานแวดล้อมต่างๆนะครับพยานแวดล้อมก็คือพยานก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุอะไรต่างๆเนี่ย เวลาให้การแล้วเนี่ย มันไม่สอดคล้องก็คือขัดแย้งกันนะเพราะฉะนั้น ในเมื่อจำเลยให้การไม่สอดคล้องกับพยานแวดล้อมต่างๆ พยานปากอื่นๆเนี่ยเหมือนขัดกันนะพูดง่าย ขัดกันหรือแตกต่างกันอันนี้ศาลก็ไม่เชื่อคำเบิกความหรือข้อต่อสู้ของจำเลยประเด็นที่สอง คุณสมรักพูดเหมือนลักษณะสมัครใจยินยอม นะครับเดินตามกันไปนั่งซ้อนท้ายรถเพื่อนจำเลยอีกคนหนึ่งไป นะครับศาลก็บอกว่าการไปด้วยกันไม่ได้หมายความว่าเขาสมัครใจ ที่จะให้มีการล่วงละเมิด นะครับนะจะไปตีความไปแปลความแบบนั้นไม่ได้ อันนี้อันที่สอง ประเด็นที่สามนะครับ มันมีร่องรอยถ้าเขาสมัครใจหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะไม่มีร่องรอยการทำร้ายหรืออะไรต่างๆฟกช้ำดำเขียวเนี่ยก็ประมาณสัก สามสี่ ประเด็น นะครับอันนี้ก็ นะครับก็คือพูดง่ายก็สรุปแล้วข้อต่อสู้ของจำเลยคดีของคุณสมรักก็ยังหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ไม่ได้ นะครับนะหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ไม่ได้ศาลก็เลยจำคุกคุณสมรักไปสองปีกว่า นะครับอันนี้ผมพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะพี่น้องประชาชนจะได้รู้นะครับนะครับคุณคุณสมรักก็มีสิทธิ์อุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาของศาลชั้นต้นต่อไปนะครับนะครับก็เป็นสิทธิ์นะฮะคดีมันยังไม่ถึงที่สุด ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็บอกว่าให้สันนิษฐานว่าคุณสมรักเป็นผู้บริสุทธิ์ดังนั้น นะครับนะคดีของคุณสมรักก็จะบอกว่าเขาทำผิดก็ยังไม่ได้นะ คดีมันยังไม่ถึงที่สุดเพราะนั้นจะไปทำเขาเหมือนกับเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้อันนี้ก็ให้ความรู้กันอันนี้ก็จบไปหนึ่งเรื่องเป็นลักษณะคดีเกี่ยวกับการล่วงละเมิด ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะหรือเยาวชน ต่อมาเป็นคดีของอดีตหลานรัฐมนตรีต่างประเทศเหตุเกิดที่สน.โชคชัย นะครับคดีนั้นเนี่ยเปิดคดีโดยทนายตั้มสิทธา นะพาผู้เสียหายที่อ้างว่าเป็น ดารา เอ็ม วี อะไรต่างๆเนี่ยไปขอสปอนเซอร์จากอดีตหลานชายรัฐมนตรีเนี่ย นะครับแล้วหลังจากนั้นก็นัดหมายกันไปเช่าโรงแรมเสียเงินค่าห้อง ราคาแพงแล้วก็ทางแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปร้องเพลงดื่มสุราอะไรกันจนเมา นะครับนะครับอันนั้นก็ต่อมาก็ ทนายตั้มก็พาไปแจ้งความที่สน.โชคชัยว่ามีการล่วงละเมิดมาตราสองเจ็ดหกก็คือล่วงละเมิดเหมือนกัน นะครับตอนเป็นข่าวดังเลย นะครับหลานรัฐมนตรีผู้ต้องหาก็โดนจำคุกศาลไม่ให้ประกันตัว ต่อมาเมื่อ ต่อมาศาลอาญาก็พิพากษายกฟ้อง นะครับนะคดีหลังนี่เป็นเรื่องของ พวกลูกหลานนักการเมืองนะครับ คดีเนี้ยผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆ เป็นความรู้เผื่อใครจะโดนคดีเกี่ยวกับเรื่องล่วงละเมิดมาตราสองเจ็ดหกเนี่ย จะได้เรียนรู้ว่าแบบไหนติดคุกแบบไหนไม่ติดคุก คดีนี้นะครับคดีที่หลานรัฐมนตรีเนี่ยที่รอดคุกได้เนี่ยผมก็ไปติดตามคดีไปดูตามช่อง YouTube อะไรต่างๆดูแนวคำตัดสินของศาลอาญาเนี่ย คือหนึ่ง ศาลดูนะครับ นะการติดต่อสื่อสารผ่านแชทไลน์อะไรต่างๆเนี่ยระหว่าง ตัวผู้เสียหายคือตัวผู้หญิงกับตัวจำเลยเนี่ย ที่เป็นหลานรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ดูแล้วเนี่ยลักษณะเป็นการพูดคุยแบบเหมือนสมัครใจอ่ะ ผู้หญิงก็อยากจะมาหาผู้ชายผู้ชายก็อยากจะเจอผู้หญิงสวยๆงามๆ นะครับก็ลงทุนไปเช่าห้องราคาแพง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มานั่งดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เปิดเพลงบิ้วอารมณ์ นะครับมีการยั่วอารมณ์ต่างๆให้เกิดอารมณ์ทางเพศอะไรต่างๆนะครับนะเกิดอารมณ์อะนะครับนะครับเนี่ยอันนี้ในที่ผมดูใน YouTube นะคำพิพากษานะเพราะฉะนั้น ประเด็นเนี้ย ศาลก็เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายสมัครใจกัน เพราะว่ามีการเปิดเพลง ยั่วอารมณ์ให้เกิดอารมณ์ทางทางเพศนะครับแล้วก็มีการสมัครใจกันมานะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยลงทุนมาเช่าโรงแรมเสียเงินเสียทองฝ่ายชายก็เตรียมถุงยางอนามัยมาด้วยนะครับนะครับแล้วก็ก็คาดหวังว่าเดี๋ยวก็เกิดอารมณ์แล้วก็จะ ปฏิบัติการ นะครับนะฮะส่วน ฝ่ายหญิงก็พร้อมเต็มใจมานะครับนะนะครับอันนี้คือคำพิพากษานะครับที่ในใน YouTube เนี่ยนะและหลังจากนั้น ฝ่ายชายนี่ก็เป็นคนฉลาด นะครับก็มีการเอาใช้มือถือถ่ายโค้งถ่ายคลิปไว้ทั้งหมดสามคลิป นะครับนะสามคลิปนะทั้งก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุหลังเกิดเหตุต่างๆถ่ายคลิปไว้หมด ทำงานเรียบร้อยมากฝ่ายชายรายนี้นะครับแล้วก็คลิปเนี้ยที่แอบถ่ายไว้เนี่ยมีประโยชน์มากในการพิสูจน์ความจริงโดยศาลท่านใช้ภาษากฎหมายว่าคลิปดังกล่าวเป็นพยานหลักฐานชั้นดี นะสามารถอำนวยความยุติธรรมก็คือสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุคลิปนี้แจ๋วเลย นะเพราะว่าทั้งก่อนเกิดเหตุก็ถ่ายคลิปไว้ ขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุก็ถ่ายคลิปไว้นะครับผมผมฟังใน YouTube มีทั้งหมดสามคลิป เพราะฉะนั้นในคลิปมันจะเห็นเลยเป็นเรื่องของความสมัครใจไม่มีเรื่องของการถูกบังคับนะหรือใช้กำลังประทุษร้ายอะไรไม่มีเลยนะครับพอหลังจากนั้น นะครับตอนกลับบ้านก็เรียกรถเรียกอะไรจ่ายตังค์นะกลับบ้านสบายวันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมาทางฝ่ายผู้เสียหายก็อ้างว่ามีน้ำขาวๆออกมาจาก อวัยวะของตัวเองก็ไปตรวจจึงรู้ว่า โดนอย่างนั้นอย่างนี้อะไร โดนล่วงละเมิดแล้วก็ไปหาทนายตั้มแล้วก็แจ้งความ ศาลก็วิเคราะห์ว่าเออตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเนี่ยคุณมีสติสัมปชัญญะคุณรู้หมดว่าคุณจะไปทำอะไรใครกับใครนะครับไปกินเหล้ากินเบียร์กินอะไรต่างๆไปเต้นฟังเพลงยั่ว เอ่อยั่วสวาทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจนถึงตอนกลับการกลับการอะไรก็เรียกรถเองจ่ายเงินเองกลับบ้านสบายตื่นขึ้นมาก็อ้างว่ามีคนมาถอดเสื้อผ้าแล้ว ใส่เหมือนเดิมศาลก็บอก ถ้ามีคนเอามาถอดเสื้อผ้าเราแล้วใส่เหมือนเดิมมันก็ต้องมีอะไรที่ผิดปกติบ้าง นะนะครับนะผู้ชายเนี่ยไปถอดเสื้อผ้าผู้หญิงแล้วไปใส่มันจะไม่เหมือนเดิมหรอกอันนี้คำพิพากษานะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูแล้วเนี่ย นะข้อต่อสู้ของฝ่ายทางจำเลยซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยมีพิรุธไปหมดก็ไม่สามารถที่จะหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ได้นะครับ อันนั้นก็ยกฟ้องก็เท่ากับว่าเป็นเรื่องของความสมัครใจเพราะอายุเกินสิบ สิบแปดแล้ว นะครับก็ก็สมัครใจเพราะนั้นถ้าอายุเกินเนี่ย ถ้าเหตุเกิดในที่ลับเนี่ย นะครับแล้วก็รู้จักเอ่อรู้จักกันมาก่อนกินอะไรกันมาก่อนอะไรต่างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะกลายเป็นแนวสมัครใจคดีนี้ก็ยกฟ้อง นะครับเข้าใจนะอันนี้ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบว่าสองคดีนี้ คราวนี้มาดูคดีของปูอัด เราจะมาให้ความรู้กันเราจะไม่บอกว่าใครผิดใครถูกนะนะครับผมจะมาให้ความรู้แล้วก็ความบันเทิงจุกรูก่อนจะความบันเทิงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อย นะครับนะกำลังจะพูดถึงเรื่อง นะความบันเทิงของคดีต่อไปนะครับให้ความรู้กันใครผิดใครถูกไม่ใช่หน้าที่ของทนายเดชาเป็นหน้าที่ของศาลที่จะค้นหาความจริงดังนั้นติดตามคดีปูอัดก็มองกลางๆนะครับนะแต่คนทั่วไปก็ตัดสินไปแล้วปูอัดเนี่ยทำจริงผิดจริงอะไรจริงนะ นะครับเราอย่าเพิ่งไปไปพิพากษาเขาเพราะรัฐธรรมนูญบอกเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็วิธีการวิเคราะห์คดีปูอัด นะครับนะนะว่าจะมีความผิดหรือไม่เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยศาลจะพิจารณาเริ่มต้นตั้งแต่ว่าอ่ะปูอัดกับนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันไปรู้จักกันยังไงเริ่มต้นตรงนี้ก่อน รู้จักกันยังไง รู้จักกันที่ร้านอาหารไปดื่มไปกินกันที่ไหน กินกันหนักไหนเมาขนาดไหนจนมีสติสัมปชัญญะหรือไม่เดินทรงเดินเซไหมเห็นมีเจ้าหน้าที่โรงโรงแรมบอกว่าเดินทรงเดินเซแล้วคือ คือไปเริ่มต้นไปเจอกันเนี่ยไปรู้จักกันยังไง นะไปรู้จักกันนานไหมหรืออะไรยังไงนะครับนะเนี่ยตรงนี้เริ่มต้นก่อน พูดคุยอะไรกันยังไงร้านไหนยังไงตรงนี้สำคัญเลยเริ่มต้นตรงนี้ถ้าเริ่มต้นสมัครใจเนี่ยอ่าก็คือสมัครใจ นะครับพอหลังจากนั้นอ่ากินกันเสร็จแล้วนะดูตามข่าวนะ นะศาลต้องพิจารณาอีก ทำไมถึงไปด้วยกันผู้หญิงสองชายหนึ่งหรือไงอ่ะดูตามข่าวนะก็ไปด้วยกันเนี่ย พอดื่มกินเสร็จแล้วผู้หญิงกับผู้ชายไปด้วยกันเดินไปด้วยกันก็แสดงว่าอะไรสมัครใจหรือเปล่า ถ้าไม่สมัครใจจะไปด้วยกันไหมอันนี้ก็ศาลท่านต้องวิเคราะห์ต่อ พอหลังจากนั้นโอ้โหผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งคนไปเข้าห้องด้วยกันปิดห้อง ศาลท่านต้องวิเคราะห์ต่อไปอีกว่าเป็นความสมัครใจหรือไม่ คือมันเขาเรียกวินิจฉัยเป็นขั้นเป็นตอนตามลำดับไปพอเข้าห้องปิดห้อง ไปอยู่ด้วยกัน <coughs> นะครับสมัครใจไหม อะไรบ้างพยานหลักฐานอะไรบ้างที่จะต้องพิสูจน์ว่าสมัครใจหรือไม่สมัครใจ นะครับนะ นะครับและต่อไปครับไปอยู่ในห้อง ทางฝ่ายผู้เสียหายอ้างว่ามึนเมาไม่มีสติสัมปชัญญะไม่รู้ตัวในห้องมีผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งนะครับตามข่าวนะอันนี้ผมไม่ทราบจริงเท็จ ตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีการ ล่วงละเมิดอะไรต่างๆเนี่ย นะครับตอนนั้นเนี่ย <coughs> มันเกิดอะไรขึ้น นะศาลจะมองเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติเป็นเรื่องสมัครใจ มันก็จะไม่มีร่องรอยการต่อสู้ขัดขืนนะทุบทำร้ายร่างกายเอะอะโวยวายถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีการอะไรดิ้นรนขัดขืนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสมัครใจ แต่ทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเท่าที่ติดตามข่าวผมดูข่าวนะเขาก็จะอ้างว่า เขาเมาเขาขัดขืนไม่ได้ อยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้เนื่องจากเมานะผู้ต้องหาจะทำอะไรก็ไม่สามารถขัดขืนได้เขาไม่ได้ยินยอม ก็ก็มีปัญหาอีกปรากฏว่ามันในห้องมันมีสองคนหรือเปล่าผู้หญิง ก็ต้องไปดูอีกว่าอีกคนหนึ่งนะ นะครับอีกคนหนึ่งเนี่ย เอ่อทำไมเมาเหมือนกันหรือไงไม่รู้เรื่องเลยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอันเนี้ยก็ต้องไปพิสูจน์กันนะเพราะว่าเท่ากับว่าในขณะเกิดเหตุนะสมมตินะมีในห้องมีสองคนตามข่าวนะผมก็ไม่รู้นะและอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือเปล่าหรือเพื่อนเขาโดน ล่วงละเมิดอะไรต่างๆอันนี้มันต้องไปดูกันต่อไปมันต้องไปดูให้ละเอียดเขาจะให้การยังไง นะครับนะนะครับแล้วก็ในขณะ ที่กระทำความผิดสมมุติว่ามีการล่วงละเมิดเนี่ยมันยังไงเขาไม่รู้ตัวเลยยังไงทำไมไม่ขัดขืนหรืออะไรไม่โวยวายหรืออะไรเงี้ยอันนี้ต้องไปพิสูจน์มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่เกิดในที่ลับ พอหลังจากนั้นอ่ะเขาออกมานะครับนะเอ่อทางผู้เสียหายรู้ตัวไหมทำอะไรบ้างเอะอะโวยวายแจ้งตำรวจหรือไม่อย่างไร นะครับอันนี้เราต้องไปดูกันต่อไป นะครับอันนี้คือลักษณะของคดีล่วงละเมิดมาตราสองเจ็ดหกก็ไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างร่องรอยการทุบการอะไรยังไงยังไงไหมนะครับ <coughs> ส่วนถ้าสมมุติมันมีการล่วงละเมิด นะครับนะก็เชื่อว่าเขาต้องมีการไปตรวจและพบ นะพบของกลางพบอะไรต่างๆน้ำเชื้อน้ำอะไรต่างๆอันนี้ก็คงจะต้องมีผมเชื่อนะนะครับนะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ก่อนขณะก่อนก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุเนี่ยสำคัญถ้าตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มันมันเป็นเรื่องยอมหมดก็จบอายุเกินสิบแปดก็จบแล้ว นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะว่าเราเนี่ย พอเห็นผู้หญิงเขาเมาเราก็เป็นไง นะฉวยโอกาส ไปล่วงละเมิดเขาอันนี้ก็ไม่ก็ซวย ไปเทียบกับคดีของรองหัวหน้าพรรคอีกท่านหนึ่ง จำได้ไหมคดีรองหัวหน้าพรรคนะอันนี้นะมีหลายคดีรู้สึกว่า ผมได้คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดนะแหล่งข่าวใกล้ชิดกับทางทางทางผู้ต้องหาที่เป็นรองหัวหน้าพรรคก็เล่าให้ฟัง รู้สึกว่ามันโดนหกเจ็ดคดีอะจำคุกไปสามแล้วก็ชนะไปหกหรือเก้าคดีหรืออะไรอันนั้นก็ทนายตั้มเหมือนกัน อันนั้นก็ศาลจำคุกไปสามคดีหรือไงกำลังอุทธรณ์อยู่ส่วนที่เหลือก็ยกฟ้องอันนั้นก็เหมือนกันถูกกล่าวหาไปล่วงละเมิดเหมือนกันท่านรองหัวหน้าพรรคอ่ะ นะไม่ไม่บอกแล้วกันพรรคไหน นะผมได้คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดเขาเขาเล่าให้ฟัง ชนะไปสามอ่าอ่าติดคุกไปสามคดี แล้วก็ชนะหกคดีหรือไงประมาณเนี้ยก็อันนั้นก็เหมือนกันบางคดีก็ยก นะครับนะอันนั้นก็มีข้อสงสัยเหตุเกิดนานแล้ววันดีวันดีคืนดีทนายตั้มเอามาแฉ รู้สึกจะลงพรรคลุมพินี อันนั้นเป็นรองหัวหน้าพรรคเป็นนักการเมืองใหญ่อนาคตสดใสเลยพอไปเจอไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องประเภทมาตราสองเจ็ดหกไอ้อ่าสองเจ็ดแปดเนี่ยไอ้เรื่องไอ้ไอ้การล่วงละเมิดเนี่ยมันความผิดมันร้ายแรงหมดอนาคตเลยนะคนนั้นน่ะรองหัวหน้าพรรคเก่งนะนักเรียนนอกเลยอ่ะ ลูกหลานคนใหญ่คนโตเลยผมไม่อยากจะบอก มาเพราะว่าพ่อแม่เขาไม่เกี่ยวเราก็ไม่ควรจะพาดพิงอันนั้นก็ จำคุกไปสามคดีอยู่ทอนแล้วก็ที่เหลือชนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องนำสืบให้ได้ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุดูที่มีร่องรอยการขัดขืนไหมต่อสู้ไหมนะถ้าไม่มีก็ จำเลยก็ชนะ นะครับแต่ถ้ามีก็ต้องไปพิสูจน์กันว่าทำไมมันมีร่องรอยอะไรไงนะครับเพราะนั้นคดีปูอัดเนี่ย นะครับก็ประมาณนี้ นะครับนะในชั้นนี้ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ส่วนว่าจะทำผิดจริงหรือไม่ก็ผมไม่ทราบ ผมไม่ได้นั่งดูอยู่ในห้องนั้น ถ้านั่งดูอยู่แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์เนี่ยก็วิเคราะห์กลางๆให้ความรู้ไป นะจะไปบอกว่าเขาทำผิดอะไรต่างๆไปพิพากษาเขาไม่ได้นะนะครับขนาดสถานีโทรทัศน์ยังไม่ค่อยกล้าจะยุ่งเลยเขาจะฟ้องร้องกันเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับนะเข้าใจนะไอ้เรื่องมาตราสองเจ็ดหกนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว ทีวีไม่ค่อยกล้าจะนำเสนอเท่าไหร่ก็เอาเป็นว่าเขาถูก แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว นะพอถูกเจ้ากล่าวหาเขาก็ต้องมีหน้าที่ไปพิสูจน์ความจริง นะครับส่วนความจริงเป็นยังไงพี่เดไม่ทราบแต่ว่าให้ความรู้ก็ประมาณนี้แหละ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับก็เป็นอุทาหรณ์ สำหรับคนที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง มีเงินมีฐานะมีตำแหน่ง นะจะไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงก็ต้องระวังนะครับอย่างของผมเนี่ยผมก็จะระมัดระวังตัว นะ นะเราจะไม่ไปยุ่ง